ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่จะมาสอนรับชุดก็อตจิฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีก็มีสิทธิ์รับกับเขาแล้วนะครับเนาะเราก็ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็มีสิทธิ์ทั้งหมดนะครับเนาะเพราะว่าถ้าอยากได้ชุดก็อตจินะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะก็คือวัดกันที่ฝีมือนั่นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะหลายคนคงอยากรู้แล้วนะครับเนาะว่าวัดกันตรงที่ฝีมือยังไงนะครับเนาะแค่อยากใส่ชุดก็จินะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะดีใจแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมล่วงหน้าวันนี้ที่พี่จะมาบอกนะครับวงน้องก็คือยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับเนาะที่แบบว่ากิจกรรม 4vs4 นะครับเนาะที่แบบว่าขึ้นมาตรงนี้นะครับวงน้องก็ด้านขวาบนนะครับเนาะจะเป็นถ้วยขาวๆนะครับวงน้องเป็นรูปแดงๆตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็น้องๆหลายๆคนนะครับหรือว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับเนาะก็ได้ลงไปแข่งขันกันนะครับเนาะได้ท่าทางมาอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็ได้ของฟรีมาเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้จะได้อัปเดตเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเราก็อัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับวงน้องไม่ใช่ว่าจะอัปเดตเข้ามาแค่ตัวเกมนะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาทั้งของรางวัลด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเฮอีกแล้วนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้เพชรจากพี่แบบคลิปเมื่อเช้าที่พี่แจกไปนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องถ้าคลิปนี้มีคนดูเกิน 10,000 คนดูก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 300 บาทเองนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวใหม่จะมานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะได้เริ่มขึ้นเองครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็คือดูของรางวัลซะก่อนนะครับวงน้องก็คือสำหรับของรางวัลนะครับเนาะก็จะได้ตามนี้นะครับเนาะก็คืออันแรกก็จะเป็นทางด้านของนี่นะครับเนาะที่แบบว่าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ละสมัยหรือว่าแต่ละปีก็จะได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าเราแข่งได้สนานเองนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดก็อตจีตัวนี้นะครับเนาะก็คือเพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ชุดก็อตจีตัวนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาจะมีทางด้านของชุดก็อตจีด้วยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร EVO 5ใบนะครับเนาะบัตรปืนอีก5ใบนะครับวงน้องก็ถือว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของชุดก็อตจีด้วยนะครับเนาะใครที่ได้ที่1นะครับหรือว่าชนะติดกันของเขาวงน้องก็รับไปเลยในส่วนของชุดก็อตจีตัวนี้นะครับเนาะรับได้ฟรีๆสายฟรีก็มีสิทธิ์กันทุกคนนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากใส่ชุดก็อตจีวัดกันตรงฝีมือนะครับเนาะก็คือใครที่มีฝีมือดีมีทีมดีนะครับก็ถ้าได้ที่1ก็รับไปเลยในส่วนของชุดก็อตจีที่แบบว่า ได้ถาวรนี่นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากได้ถาวรนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยเนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าต้องได้ที่1เท่านั้นนะครับเนาะถึงจะได้ชุดก็จีนะครับวงน้องเพราะว่าได้ที่2กับได้ที่3นะครับเนาะก็ยังมีรางวัลปลอบใจนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับวงน้องที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นตานะครับเนาะก็เป็นรางวัลปลอบใจนั่นเองครับเนาะแล้วก็ได้ที่6ที่7ก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็มีทางด้านของบัตร EVO บัตรเพชรอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีเหรียญกอรอย่ออะไรประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าชนะติดกันไม่ได้นะครับเนาะหรือว่าได้ที่1ไม่ได้นะครับเนาะเอาที่1ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีรางวัลปลอบใจเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแต่รางวัลที่1นะครับเนาะถ้าใครได้ก็คือจะได้ชุดก็อตจิฟรีๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่มีตี้รีบหาตี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีคนซ้อมก็รีบซ้อมได้เลยนะครับวงน้องไม่แน่นะครับเนาะแข่งคนเดียวนะครับวงน้องก็คือแบบว่าเพื่อนเราสุ่มเอาก็ได้นะครับเนาะแต่เราสามารถแบกเพื่อนได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดก็อตจิตัวนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็ซ้อมฝีมือให้ได้เยอะๆนะครับเนาะแล้วก็คว้าที่1มาให้ได้นะครับวงน้องเพื่อรับรางวัลชุดก็อตจิแล้วก็จะได้ท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้ห้ามพลาดนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นท้ายเดือนนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็เวลาการแข่งนะครับเนาะก็คือจะสามารถแข่งได้ตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึง 23 นาฬิกาเนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสำหรับการแข่งครั้งนี้นะครับเนาะจะมีแค่ 4 คนนะครับเนาะแล้วก็สามารถเอาคนเข้าทีมได้ถึง 6 คนนะครับวงน้องก็คือบางคนแบบว่าซ้อมมาอย่างดีเลยนะครับเนาะวันลงแข่งติดธุระอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเราก็สามารถสลับตัวกันได้หรือว่าเปลี่ยนตัวสำรองเข้าได้ทันทีเลยนะครับเนาะหรือว่าเกมนี้นะครับวงน้องก็คือเกมนี้นะครับเนาะเราเอาตัวหลักลงนะครับเนาะเกมหน้าเอาตัวสำรองลงก็ได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถสลับกันได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นระบบใหม่ที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์สายฟรีมากๆนะครับเนาะแล้วก็ตอบโจทย์คนที่แบบว่าดึงหัวตึงๆในโหมด 4vs 4นะครับเนาะหรือว่าเล่นเก่งๆในโหมด 4vs 4นะครับเนาะไม่เกี่ยวนะครับวงน้องว่าจะดึงหัวหรือว่าอัดตัวนะครับเนาะได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับเนาะก็คือที่หลักๆก็จะคว้าที่1ให้ได้ก็รับไปเลยนะครับเนาะก็คือใครคว้าที่1ได้ก็รับไปเลยนะครับเนาะก็เป็นเหมือนเดิมนะครับวงน้องกับการสร้างทีมนะครับเนาะใครที่แบบว่าเคยลงแข่งก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะเราสามารถ add เพื่อนได้นะครับเนาะไปขอร่วมกับเพื่อนได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะ สามารถร่วมกับเพื่อนได้นะครับเนาะหรือว่าเราอยากเป็นเจ้าของทีมเองเลยนะครับเนาะอยากควบคุมทีมเองทุกอย่างเลยนะครับวงน้องก็สามารถสร้างได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสร้างชื่อทีมมาก็ได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอยากสร้างชื่ออะไรก็ได้นะครับที่แบบว่าไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับเนาะก็สามารถสร้างได้นะครับหรือว่าใส่โปรไฟล์อะไรก็ได้นะครับเนาะใส่ Facebook หรือว่าลิงก์กับอะไรก็ได้นะครับวงน้องก็เป็นตามนี้นะครับเนาะก็มีไลน์ Facebook หรือว่า WhatsApp ด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสามารถกรอกที่อยู่เราได้นะครับหรือว่าใส่เบอร์โทรเราได้เลยนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ UID ก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็เลือกประเทศที่เราอยู่ได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีธงไทยเราก็สามารถเลือกเป็นประเทศอื่นได้นะครับเนาะแล้วก็เลือกโปรไฟล์พื้นหลังอะไรที่แบบว่าเราชอบนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็กดสร้างไปได้เลยนะครับเนาะเมื่อเรากดสร้างไปนะครับวงน้องก็คือถ้าชื่อทีมเรานะครับเนาะเหมือนคนอื่นก็จะแบบว่าไม่สามารถสร้างได้แบบนี้นะครับเนาะเราก็ต้องได้มาเปลี่ยนนะครับเนาะเราก็ประมาณนี้นะครับวงน้องสามารถเชิญเพื่อนมานะครับเนาะใครที่แบบว่าเคยเล่นกับเราเคยแบบว่าลุยกันมานะครับเนาะก็สามารถเชิญกันมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหาคนที่แบบว่าอยู่ในตี้เราจริงๆนะครับเนาะเคยเล่นกับเรานะครับเนาะประจำนั่นเองครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้เปรียบมากๆนะครับเนาะถ้าหาคนที่แบบว่าเข้าใจเรานะครับเนาะหรือว่าอ่านใจเราออกนะครับเนาะว่าเราต้องการชาร์จจังหวะไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าเราสามารถสร้างทีมดึงคนเข้าได้ 6 คนนะครับเนาะจะลงแข่ง 4 คนแล้วก็ตัวสำรอง 2 คนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยกับกิจกรรมตัวนี้ที่แบบว่าสามารถรับชุดก็จีได้แบบฟรีๆสามารถรับได้นะครับเนาะใครที่แบบว่ามีฝีมือดีๆได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมอันอื่นก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมอันอื่นก็เป็นตามนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กันนะครับเนาะแล้วก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวนี้ก็จะอัปเดตเข้าไปด้วยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้ก็ดีมากๆนะครับเนาะสำหรับสายเติมเองนะครับวงน้องเพราะว่าเราสามารถกำหนดรางวัลตัวเองได้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้อะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถเลือกได้นะครับเนาะอันต่อมาก็เป็นทางด้านของกระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะกล่องศพก็สามารถเลือกได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็สเก็ตบอร์ดก็สามารถเลือกได้ประมาณนี้นะครับเนาะเราเลือกได้5ชิ้นนั่นเองครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะเราก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับกดยืนยันมาครั้งหนึ่งอยู่ที่ 19 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับการเริ่มต้นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมเลยนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะวันนี้พี่มาบอกแล้วนะครับถ้าคนไหนอยากได้ใส่ชุดก็จีฟรีๆนะครับวงน้องก็คือฝึกฝีมือนะครับเนาะก็คือใครที่แบบว่ามีฝีมือดีๆนะครับเนาะก็ฝึกให้เยอะๆนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวต่อไปจะได้ใช้ฝีมืออย่างเดียวเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครฝีมือดีก็คือจะได้ชุดก็จีแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะเราก็ สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่ากดติดตามแล้วนะครับเนาะเวลาพี่ลงคลิปไปนะครับคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนก็อย่าลืมนะครับวงน้องก็คือการกดกระดิ่งก็สำคัญเหมือนกันนะครับเนาะจะได้เอาของก่อนเพื่อนๆหรือว่าคลิปจะได้เด้งแล้วก็แจ้งเตือนทุกคลิปเองครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย